ให้โยมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ อยู่ผมนาย SOLAYE ONLY เช่นเคยอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะจ๊ะ ก็คลิปนี้ครับผมจะมาทำการลงดัน Street Fighter ทั้ง สาม ดันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองลงเลยนะจ๊ะ ไปที่โหมด dungeon พิเศษเนาะแล้วก็มาที่ดันแรกครับ ดันไม่มีชื่อดันบอกด้วยมีไหมจุดเริ่มต้นครับนะ ชื่อดันชื่อว่าดันจุดเริ่มต้น เดี๋ยวชื่อดันฮามากคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด ผู้บรรลุจุดสุดยอดแห่งพลัง อืมชื่อดันมาคลิปนี้ผมจะลงทั้งสามดันเลยนะ มันมีแต่ระดับง่ายครับ ข้อมูลศัตรูครับ เนโคลีครับ ผมพูดตรงนะคือผมไม่ ผมไม่ได้เป็นแฟนเกม Street Fighter ครับเอาง่ายคือกูไม่เล่นนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเล่นนะว่านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ คือผมอยากเล่นตอนสมัยเป็นเด็ก เคยเล่นตอนที่อยู่เพวันนะ เพวันเออนั่นแหละ คอมเออไม่ใช่เพวันที่บ้านก็ยังมีอยู่เลยครับ แต่ว่าแผ่นเกม Street Fighter ไม่มีนะครับ แล้วพูดทำไมวะ อ่า มีแต่บัดดี้ลองนะครับ เกี่ยวไหม ไอตัวนี้มันจะต้านทานความเสียหายทางเวทครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็มี skill ห้าเป้าทะลุ buff skill หนึ่งเป้าไม่ทะลุ buff ไม่สมพลังป้องกัน ของรางวัลอะไรวะเนี่ย ปอกคอขาจากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปอกขาจักรพรรดิปอกคอ ผ้าคาดอสรพิษ อุปกรณ์นี่ ไออันที่สี่นี่แหละที่ที่กูจะได้ <laughs> มาครับสามกุญแจ มันต้านทานความเสียหายทางเวทใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านอยู่ ฉะนั้นเราจะเอาสายกายภาพไปครับ ถูกปะไงขอไปอ่านอีกรอบดิต้านทานความเสียหายทางเวทเอาจูปี้ไปแม่งเอาระเบิดหัวเลยได้ไหมฮะเอาจูปี้ไปแบบซุ่มหัวแตกเลยอะไรเงี้ยได้ไหมเอาเอสไปได้ไหมครับ มันจะติดสถานะเอสไหมเนี่ย อ่ะ ขอเอาจูปี้ไประเบิดหัวอะไรกันนะครับ skill ก็โจมตีหนักๆ อ่ะ ลองดูดิ ด่านแรกครับ ยึดเคดู map <laughs> สวยงามอลังการมากเลย เออเดี๋ยว จะตายแล้ว เดี๋ยว กูยังไม่ทันทำอะไรเลย เอ้ย มึงจะง่วง มึงง่วงเหรอ เฮ้ยเจ็ดวิไม่ผ่านไปเลยกูไม่ทันตีเลย นั่นไง กูว่าแล้ว สี่ดาว เอากุญแจกูคืนมา เฮ้ย เฮ้ยครับ ดันที่สองครับ คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ อ่าฮะ ก็เราจะเจอกับชุนลีครับแน่ชื่อนี้คุ้นหูคุ้นตากันดีครับ ชุนลี ชุนลีต้านทานความเสียหายทางกายภาพ สี่ turn โอเคครับ skill อื่นผมไม่ดูแล้วผมจะดูแต่ skill buff ก็พอ ต้านทานความเสียหายทางเวท สี่ turn ต้านทานความเสียหายทางกายภาพ สี่ turn ของรางวัลเหมือนกันเปล่าวะ คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไอ้พวกของข้างหน้าครับ เป็นของ Street Fighter แต่ว่าอันสุดท้ายก็ยังเป็นใบเรียกเหมือนเดิม <laughs> กูจองอันสุดท้าย เดี๋ยวมันบอกว่ารอบนี้เราเจอต้านทานหลายตัวครับ อืมทะลุ buff ดีกว่า ถ้าทะลุ buff หลายเป้าหมายผมมีเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ ก็มีแต่พยัคฆ์เมคานี่แหละ อ่ะ มึงมาซะพยัคฆ์เมคา จงพินาศไปซะ จริงๆมีตัวหนึ่งก็คือริปโป้นะครับ แต่ว่าริปโป้ของไม่แรงมั้ง เนี่ยสองพันก็แรงนะสองพันเนี่ย ก็พอๆกับพยัคฆ์เมคาเลยนี่หว่า skill ล่างพยัคฆ์เมคาหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ริปโป้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมขอใช้ริปโป้หน่อย เดี๋ยวแม่งน้อยใจไอ้ห่า ไป ไหนๆก็ไหนละขอใช้ริปโป้สักหน่อยครับ ทะลุ buff ตายเลยไหม ย่า โอ้ ผมว่าน่าจะตายนะ เจอทะลุ buff อย่างเงี้ย ตายไหมอ่ะดูดิ เฮ้ยยังมีตัวรอดว่ะ เอาว่ะ เราเจอผู้รอดชีวิตว่ะเฮจิน เฮดูเคน skill นี้ทำเหี้ยอะไรได้ ตายไปซะลูก เอาไม่ตายว่ะ เย็ดเค ชิกุทันสมบัติ อ่านชื่อ skill ไม่ทัน เออ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เพื่อนๆที่เล่นใหม่ก็คงจะเคลียร์กันได้นะครับ คิดว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถเลย อ่าในห้าดาวเว้ย พัฒนาจากเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้สี่ดาวนะครับ <laughs> มาต่อกันที่ดันสุดท้ายครับ ผู้บรรลุจุดสุดยอดแห่งพลังนะครับ เจอกับ อาคุมะ อาคุมะ ทำให้ตัวเองได้รับต้านทานความเสียหายทั้งหมดนานสาม turn ต้านทานเวทแล้วก็กายภาพ แต่เจอทะลุ buff ก็ตาย อ่ะ ใบเรียกอุปกรณ์เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนไอ้สามชิ้นแรกนะครับ กุญแจไม่พอซื้อสิครับลูก เฮ้ยเดี๋ยว ไปกดซองจดหมายดีกว่า รู้สึกซองดูดิ กุญแจแม่งดองแม่งจะเน่าอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้เลย ไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะครับ คือผมเล่นแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ไหนว่าเดโรนอยู่ไหนวะ เอาไปสับหัวแตกเลยแล้วกัน มันมีหัวแตกที่แรงกว่านี้ครับ นี่นี่นี่เอาแบบหัวแตกคูณสองครับ เอาเซล่าไปเพิ่มจุดอ่อนอีก อ่ะ เดโรนกระโดดหัวแตก โอ้โหแม่ง map สวย map สวย map แม่งสวยดี หน้าตาพี่แกแบบ น่ากลัว แบบ แบบว่าถ้าเจอข้างทางนี่คือวิ่งหนีอ่ะ แม่งไอ้เผลอๆจะวิ่งไม่ทันอะไรนะ <laughs> หน้าตามึงน่ากลัวมากนะโค บางทีอ่ะเราอย่าไปเราอย่าไปดูวันที่แค่ภายนอกหรือว่าหน้าตา แต่บางทีภายนอกมันก็น่ากลัวไปนะอะไรเงี้ย สี่ดาวไอ้สัสหมดยังวะ ดันมึงเนี่ย อ่ะ หมดแล้วครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ดันไม่ยากเลย แค่ดู skill buff มันดีๆ เอาตัวทะลุ buff ไปหรืออะไรแบบเนี้ย ก็จบนะจ๊ะ ไม่ได้ยากเลย มันค่อนข้างจะบาง เมื่อกี้ออกไปตีธรรมดามันก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ จุบปีตีได้เลยนะครับ โอเคจ้าบายครับ เอาไปเจอคลิปหน้าต่อไปครับ ยังไงก็ดีครับสำหรับ map Street Fighter ก็สนุกดีครับ เปลืองกุญแจกูดี <laughs> กุญแจกูเยอะประเด็น บ๊ายบายครับ เอาเจอคลิปหน้า see you again tomorrow บ๊ายบาย
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。